อ้าวอ้าวเป็นไรเป็นไรแล้วเป็นไรแล้วฮะเป็นไรลูกเป็นไรอะไรโดนมือ อุ้ยมือหักไหมเนี่ยมือขาดไหมเนี่ยโอ้ทำไมโอ้ โอ้โอ้ มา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  โอ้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 ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วอะไรแล้วจิ้มมือเหรอ แป้ง แป้งแป้งแป้งโอ้ โอ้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  โอ้ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วทำไงทำไง ทำไมลูก ไม่ร้องไม่ร้องเห็นไหม แป้ง แป้งเห็นไหมท่านผู้ชมดูอยู่นะอายเขา ท่านผู้ชมจะว่าเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่อ้วกนะ ท่านผู้ชมจะว่าเอาลูก ไม่ร้องไม่ร้องอู้ สบายดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ นี่น้องคิดนะครับนี่น้องวินนะครับเอาว่าไงครับว่าไงครับ หวัดดีหรือยังครับหวัดดีหรือยัง หวัดดีท่านผู้ชมหรือยังครับ คิดวันสวัสดีครับ แล้วน้อง อ้าวน้องวินหวัดดีหรือยังลูก อ้าวตบหัวพ่ออ้าวอ้าวอ้าว น้องวิน ตัวเล็กนี่น้องวินเนี่ยแกล้งพ่อเนี่ยแกล้งพ่อเนี่ยเสื้อสีแดงนี่น้องคิดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยมาพูดหน่อยเลยเอออาปาก มาบอกท่านผู้ชมหน่อยลูกโอ้ย โอ้ยน้องคิดน้องวิน จะแกล้งพ่อทำไมจะแกล้งท่านผู้ชมทำไมลูกฮะ พ่อเจ็บ น้องคิดครับ ฝากให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์หน่อยพูดหน่อยลูกพูดเป็นไหม ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม ให้พ่อหน่อยนะครับ น่ารักมากเลยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเด็กคนนี้นี่ น้องวินเอา ทำอะไรลูกฮะทำอะไร เดี๋ยวน้องตกเดี๋ยวน้องตก ดูสิดูสิทำอะไรกันนะ เอาวันนี้น้องคิดขึ้นไปวันนี้น้องคิดขึ้นไป ขี่คอพ่อทำไมลูกฮะ เอา
บอ
เออ
ที่ดูไป
เอา เดี๋ยวคอพ่อหักจะทำไง ฮะ โอ้ย ทำไม่ดีทำไม่ดี เดี๋ยวคอพ่อหักเอา ตกแล้วตกแล้ว รักพ่อไหม
รักใจ
รักแม่ไหม
รัก
พูดฝนตกสิ
ฝนตก
แดดออก
แดดออก
โอ้โห หอมแก้มพ่อเป็นไหม โอ้โห <laughs> ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับ
ได้มา
อะไรเออ
ได้
ทำไมลูก คิดเรียนฮอด อนุบาลไหนแล้ว
อนุบาลหนึ่งพี่ช้าง
อนุบาล1ห้องทับ3เหรอ
ดูวินดิ
มาดูวินดิ
ไม่ตัดอะไรอ่ะ
มาดูพี่มิ้นดิ
ไปถ่ายวินนี่วินตัดอะไร
วินตัดอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูวินก่อนวินตัดอะไรนะ
ตัดกระดาษ
ดูสิ น้องวินตัดกระดาษเก่งมากเลยโห เด็ก2 ขวบครึ่งเนี่ยตัดกระดาษเก่งมากเลย
ตัดแต่มันไม่โตนะ
น้องวินทำอะไรครับน้องวินทำอะไร คิดตัดเป็นไหม
น้องตัดลูก
เอา มาดูสิ เอาแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว
อยากฉีดโทรศัพท์อ่ะ
ฮะ ฉีก
ขอตัดกระดาษ
ฉีก
ไม่ใครก็ไม่ให้น้องตัดกับเดียว
หน่อย ขอตัดกระดาษโทรศัพท์
เดี๋ยวมันตัดมือนะ เดี๋ยวตัดมือนะ ให้น้องตัดก่อนได้ไหม รอคิว
น้องตัดเสร็จน้องไม่ต้องตัดเองนะที่จะตัดโทรศัพท์ ตัด
เลยเอาตัดยังไงเนี่ยโอ้ยขาดหรือยัง ยังไม่ขาด อันนี้น้องคิดนะครับตัดกรรไกรนะครับที่โรงเรียนเขาสอนให้ตัดกรรไกรตัดโทรศัพท์เหรอ คิดทำเป็นโทรศัพท์เหรอ อ้าวใครโทรมาแล้วใครโทรมา รับสายดิฮัลโหล พี่หมินโทรมา คุณครูโทรมาให้ไปโรงเรียน
ไม่
ไม่ไปเหรอโอ้
ดูดู
หยุดหยุดหยุด อันนั้นแม่มดนะครับ แม่มดลิขสิทธิ์เยอะ
ปีปี
อ้าวอ้าว อ้าว
ไหนกัน
อ้าวน้องวินเล่นอะไรลูก
แม่คอ
รถแมคโครเหรอ ทำตักดินได้ไหมลูกไม่มีบ่วงตักนี่ บ่วงตัก
หายแล้ว
บ่วงตักหายไปแล้วหายไปไหน
มันหัก
นะ ก็เล่นไม่ระวังไงก็หักไปมั่วเลยมันก็หักดิ
มันทักทักดินได้นะ
แล้วจะตักยังไงเนี่ย
มันทักทักก้อนหินได้
พูดดิ รักน้องวินไหม
รัก
อย่าตีน้องนะ
อย่าตีน้องนะ ตีไหม
โอ๊ยอาจารย์ครู
อ้าว แย่งน้องเล่นแล้ว
ไม่มันคือโทรศัพท์คี
เหรอโทรศัพท์คิด เอาแฟนโทรมาแล้วทำยังไง แฟนคิดโทรมาแล้วโอ้ยรับเลยคิดถึงไหม คิดถึงไหมแฟนนะ ไม่คิดถึงเหรอมีแฟนหรือยัง ยังไม่มี เดี๋ยวน้องวินมีแฟนหรือยัง ไม่มีเหรอตัดอีกแล้วตัดอีกแล้วตัดเป็นโทรศัพท์เอา ถนัดใช่เลยถนัดครัวเนาะ
ตัดขอไปโทรศัพท์วันที่ต่อ
เอาตัดกันแล้วตัดแล้วดูสิ ตัดมือตัวเองเด้อขาดเด้อตัดมือขาดพอไม่รู้ พาไปต่อเด้อ
ฉันไม่พาไปโรงพยาบาลนะ
ไม่พาไปหาหมอนะใช่ไหมคิด ใช่ไหม
พยาบาลก็ไม่มาบ้าพี่วิน
อยากไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
ไปกินไก่ KFC
ไปทำไม
เออเฮ้ยน่ารักมากเลย เขยภูไทหยุดงานปีใหม่แล้วนะครับเล่นกับลูกๆเลยเนี่ยนะน้องคิด น้องวินนู่นพากันนอนใหญ่เลยเนี่ยนะครับ หยุดงานปีใหม่วันนี้ก็วันที่30นะครับ หยุด30 31วันที่1วันที่2ทำงานวันที่3นะครับ หยุด4วันนะครับเขยไทยหยุด4วัน พักผ่อนเอาแรงนะครับหยุด4วันน่าจะเมาทั้ง4วันนะครับ
โดดโดด
<laughs> แต่วันที่31นะครับเท่าแก่จะเลี้ยงนะครับแต่วันนี้หยุดพักผ่อนไปก่อนนะครับ
โดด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 
วันนี้30หยุดพักผ่อน31เท่าแก่เลี้ยงก็น่าจะเมานิดๆหน่อยๆนะครับเขาดาวด้วยนะครับวันที่ 31
ไป อ่ะ
เอาน้องวินไปไหนน้องวินไปไหน น้องวินทำอะไรตรงนั้นนะฮะ ขึ้นไปทำไมลูกขึ้นไปทำไม เอาลงมาลงมาเร็วๆอุ้ยเอาอะไรไปงำหัวอีกแล้ว เอาอะไรไปงุมหัวอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยนั่นนั่นนั่น นั่นลงมาเร็ว เดี๋ยวตกขาหักทำไงลูกฮะ กระโดดไหมกระโดดเป็นไหม อุ้ยขาหักเด้อ ลงมาเร็ว โอ้โห ซนมากๆเลยน้องวินเนี่ย